สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนี่ต้นอะไรเนาะ นี่ใบเป็นแบบนี้นะคะ ลูกสุกเป็นแบบนี้ค่ะสุกแล้วนะคะสุกทั้งต้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใช่ต้นกาแฟหรือเปล่าคะเพื่อนๆนะคะนี่ นะคะ มีทุกกิ่งเลยค่ะลูกนะคะ นะคะ ใช่ต้นกาแฟหรือเปล่าคะนี่ค่ะ นะคะใบเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใช่หรือเปล่าคะใช่ต้นกาแฟหรือเปล่าคะนี่ค่ะ เนี่ยใบเขียวเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กาแฟหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ใช่กาแฟหรือเปล่าคะนี่ค่ะนะคะ ลูกเต็มก้นเลยนะ มีทุกกิ่งเลยนะคะ สุกก็มีนะคะ ยังเขียวๆก็มีจ้ะนะคะ ใช่ต้นกาแฟหรือเปล่าคะนี่นะคะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ นะคะ เป็นทุกกิ่งเลยค่ะนะคะ นะเนี่ยต้นเป็นแบบนี้นะคะลำต้นนะคะ ใบก็แบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นนี้ละจ้า นะคะ